ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับวันนี้เกม Minecraft นั่นเองนะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้เลยนะก็เป็นเซิร์ฟแนว Survival นะครับเปิดใหม่นะครับก็เป็นแนว Survival นะครับบวก MMORPG นั่นเองนะฮะในเวอร์ชั่นนะครับตั้งแต่เวอร์ชั่นอะไรนะ 1.8 หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับจนถึง 1.12.2 เลยทีเดียวนะครับที่สามารถเข้าได้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับพี่เข้าเล่นอยู่ที่ตัวเกม 1.12.2 นะครับโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะก็ทำการกดจอยเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะฮะก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขอตัว ล็อกอินก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าใครเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับสมัครเสร็จแล้วก็ออกเข้าใหม่ด้วย1ครั้งนะครับกันของหายนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับรู้สึกว่า spawn สวยงามมากเลยแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเซิร์ฟแนว Survival บวก MMORPG เซิร์ฟนี้นะครับข้อมูลต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ IP แฟนเพจ เว็บไซต์ต่างๆนะครับใต้คลิปนี้เลยนะเข้ามาเล่นกันได้นะครับ โอเคเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับว่า ตรงไหนในจุด spawn นะครับหรือว่าในเซิร์ฟนี้นะมีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ตรงกลางเลยนะครับตรงนี้นะฮะใครที่เกิดปัญหา lag นะครับให้เปลี่ยนตัวเกมเป็นเวอร์ชั่น 1.12.2 นะครับอ่ะแล้วใครเข้ามาวะ อ๋อสงสัยน่าจะเป็นคนอื่นนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับเป็นวิธีการเล่นนะครับ มีบอกวิธีการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นกฎของเซิร์ฟนะครับ มีกี่ข้อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะ8นะครับประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถพิมพ์ทับ FLY ได้ด้วยนะครับแปลว่ายศเราน่าจะเป็นอ๋อเป็นยศธรรมดานะครับแปลว่า แอดมินน่าจะแจก FLY ฟรีนะครับดีเลยนะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้กันนะครับตรงนี้มีร้านค้า Protect ด้วยนะครับ อย่างเช่น Protect ขนาด 10x10 นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับ 20x20 มี 50 ถึงโอ้โห 50x50 เลยนะครับราคา 25,000 นะครับเฮ้ยทำไมมันถูกจังเลยวะแล้วก็สูงสุดนี่เท่าไหร่100x100นะครับราคา50 point นะครับแล้วก็มีขนาด150x150ด้วยนะครับ โอเคเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านค้านะครับ โอเคมีพวกขายต่างๆด้วยนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นเลือกเพศนะครับ โอเคมีเพศชายแล้วก็เพศหญิงแล้วก็เลือกเพศชายไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น เฟอร์นิเจอร์นะครับ ไหนอะเฟอร์นิเจอร์กดไม่ได้เลย เฟอร์นิเจอร์ warp ไปที่ craft โอเคตอนนี้เราก็ warp มาแล้วนะครับโอเคมัน delay นะฮะก็ตกใจนะครับนึกว่าทำไมมัน warp ไม่ได้นะครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุด craft นะเขาก็จะมีวิธีบอกด้วยนะครับว่า craft อะไรได้บ้างนะฮะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ craft เก้าอี้นะฮะก็เป็นเก้าอี้แบบนี้เลยนะสามารถ นั่งได้ด้วยนะครับก็เอาไปไว้แบบตกแต่งภายในบ้านนะฮะประมาณนี้เลย โอเคเราก็ทำการกลับ spawn กันนะครับ มีเมนูขึ้นมาแล้วก็กดยืนยันนะฮะ โอเค warp กลับมาแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนเริ่มเข้ามาทยอยเยอะแล้วนะฮะดูเหมือนว่าเริ่มจะมาตามผมหรือเปล่า <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของฟรีนะครับโอเคแล้วก็ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะมี บล็อกไม้นะครับแล้วก็กระจกนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์นะครับในการสร้างบ้านมีดาบมาให้นะครับ แล้วก็มีชุดเหล็กนะครับอาหารนี้ก็จะมีแอปเปิลนะฮะ แล้วก็เนื้อหมูหรือเปล่าวะแล้วก็เนื้อไก่นะครับประมาณนี้เลย โอเคต่อมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้ ATM หรือเปล่าATM กำลังมาเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นล่าหัวไปดินะครับอ๋อสามารถล่าหัวได้ด้วยนะตรงนี้ก็จะเป็น quest ของสายอาชีพนะครับไหนอ่ะขอเข้าไปดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น quest อะไรอ่ะ อ๋อมี quest ให้ทำด้วยนะครับน่าสนน่าสนนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น warp เดี๋ยว warp เราค่อยไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น top อะไรอ่ะ top money หรือเปล่าหรือว่าอะไรอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ธนาคารนะครับไปฝากถอนเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อธนาคารนี่ไงเราก็ warp มาแล้วนะครับอันนี้เขาบอกว่ามีกับ spawn ด้วยนะครับ โอเคธนาคารนะฝากถอนเงินได้นะครับไปแล้วก็กลับ spawn ใหม่ ด้านนี้นะครับก็จะเป็น top kill นะครับคนที่1นี่ค่าได้ประมาณ53 kill นะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลเวลนะอ๋ออันนี้เลเวล10เลยนะครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรบอกเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้นะฮะ มีเลือกสายอาชีพอีกแล้วนะครับเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีรับของฟาร์มนะครับรับได้ทุกๆ2ชั่วโมงนะฮะ โอ้ได้มาเลยเต็มเลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปหานะครับ ไม่เสียเวลาเลยนะฮะ แจกแบบนี้ถือว่าคุ้มนะแล้วก็ตรงนี้มีออนไลน์ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับโอ้ได้ protect ตั้ง20คูณ20แน่แล้วก็พวกแร่ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น item จับสัตว์นะครับโอเคได้เชือกมา โอ้โหของแจกฟรีแน่นมากคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ Enchant นะครับ ก็กดรับเลเวลได้ทุกๆ10นาทีนะฮะแล้วก็ได้ lapis มาด้วยนะครับเอ๊ะหรือว่าเลเวลหรือว่า lapis ว่าอ๋อ รับ lapis นะฮะโอเคลืมดูเลย ไปครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนะฮะตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนอะไรเนี่ยโซนทำ quest หรือว่าโซน donate วะ โอเคเขาบอกว่าเป็นโซน quest ทั่วไปนะครับ เขาบอกว่าด้านขวานะครับทั่วไปสีเขียวง่ายนะครับสีฟ้าปานกลางนะครับ โอเค เอาฝั่งไหนกันก่อนดีโอ้โห quest เยอะมากคุณผู้ชมครับดูดินะฮะสามารถทำได้นะครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย โซน donate หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นผงอัปเกรดนะฮะ อ๋อไม่ใช่โซน donate นะครับเป็นโซนอัปเกรดนะฮะ โอเคก็ดูว่าหมดแล้วนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ warp กันนะครับ โอเคครับเราก็ทำการคลิกขวาเลยนะฮะก็จะมี warp เมนูผู้เล่นนะครับ อันนี้ warp สร้างบ้านนะฮะแล้วก็ map ต่อสู้นะ PVP นะแล้วก็ธนาคารหรือเปล่านะครับแล้วก็เมนูเก็บของถอนธนบัตรอะไรเนี่ยเมนูฟาร์มเลเวลนะครับ ปึ๊บ เรา warp ไปที่ไหนเนี่ยอันนี้คือโลกอะไรอ่ะ ตีมอเตอร์หรือเปล่าวะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ นี่ไง ซอมบี้มันเกิดมาแล้วคุณผู้ชมนะครับนี่แน่ตายครับแล้วก็ได้เงินหรือเปล่าได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ได้เลเวล คุณได้ค่าประสบการณ์นะฮะ5บวกนะครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับต่อไปเราก็เดี๋ยวไปดูที่โลกสร้างบ้านกันนะฮะก็ไปที่เมนู warp สร้างบ้านนะฮะก็จะมี warp สร้างบ้าน1นะฮะแล้วก็สร้างบ้าน2แล้วก็สร้างบ้าน3นะครับแล้วก็ทะเลทรายนะครับ ไปหน่อยดีว่าไปอัน2แล้วกันนะฮะโอ้โหไม่น่ามาเลยฝนตกด้วยนะครับ ตรงนู้นบ้านใครอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว้าวใครมาสร้างบ้านในแถวนี้เนี่ยนะฮะมีฟาร์มอยู่ด้วยนะครับ โอเคกล่องเปิดได้ปะโอ้โหเปิดไม่ได้นะฮะ โอเคครับก็เป็นกันไปครับสำหรับเซิร์ฟแนว Survival เซิร์ฟนี้นะฮะบวก MMORPG นะฮะก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับระบบมากมายก็เจ๋งนะครับมีแบบว่าให้เลือกสายอาชีพด้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะรอให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาสัมผัสกันแน่นอนนะฮะเซิร์ฟนี้เลยนะส่วนข้อมูลต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฝากด้วยกันนะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อสิ่งใหม่จากช่อง RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอเคไปได้ตามดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก